เป็นรถที่มีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยมากที่สุด
ถอยจอดไม่พอยังช่วยออกมาให้ได้ด้วยนะครับ
ความกว้างขวางของห้องโดยสารถือว่าดีมากๆ
Kick sensor เวลาเราขนของมาเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถเอาวางได้เลย
ช่วงล่างก็ดีดีไซน์มาเป็นอิสระทั้งสี่ล้อ
สู้กับรถราคา สี่ห้า ล้านได้สบายๆเลยฟังก์ชันที่ใส่เข้ามาให้
ไม่ได้แพ้ใครในท้องตลาดเลยครับ
ก็วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับทาง Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับในการทดสอบ HAVAL เอช หก เอช อี วี ครับโดยทริปตลอดเส้นทางในครั้งนี้เนี่ยเราออกเดินทางกันจากศูนย์ Great Wall Motor Iconic รามอินทราออกมาต่อเนื่องเดินทางไกลแล้วก็ในเส้นทางที่มีขึ้นทางชันเข้าทางโค้งเพราะฉะนั้นในทริปในวันนี้เนี่ยได้ลองกันทุกรูปแบบเส้นทางจริงๆครับ
ในรถยนต์ HAVAL เอช หก Hybrid คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจในตลาดเวลานี้
ถ้าเราเข้ามาดูข้างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีความเท่ดุดันเพิ่มขึ้นทำให้มองแล้วเนี่ยมันดูพรีเมียมอ่ะอันนี้คือคือสิ่งที่มองแล้วเราชอบนะ
ภายในเนี่ยก็จะเน้นความหรูหรานะด้วยการออกแบบที่เรียบหรูแต่เน้นการเล่นโทนสีที่มีความพรีเมียมมากขึ้นเนี่ยนะครับอย่างพวกหลังคา panoramic sunroof นะครับแท่นชาร์จก็ดีตัวต่างๆก็ดีเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกวางอยู่บนดีไซน์ของการออกแบบที่สวยงามลงตัวแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับสำหรับเจ้า HAVAL เอช หก ตัวนี้ครับ
วันนี้เราเดินทางไกลจากกรุงเทพมาสังขละก็ได้ลองทุกรูปแบบสภาพถนนทั้งเข้าโค้งทั้งอัตราเร่งทางตรงนะครับ
ไฮไลท์ที่ชอบเลยก็คือในช่วงของการขับขี่ภายในเมืองครับมอเตอร์ที่เป็น Dual Motor กับชุดแพ็คแบตเตอรี่เนี่ยในการออกตัวด้วยไฟฟ้าล้วนๆขับได้ด้วยความเร็วระดับ หกสิบเจ็ดสิบ เลยนะครับภายในเมืองจากนั้นเนี่ยต่อเนื่องเดินทางไกลเจ้ามอเตอร์เซตนี้เนี่ยมันมีกำลังแรงบิดสูงในระดับแบบเดียวกับตัวรุ่น พี เอช อี วี การกดคันเร่งแบบคงที่ในการขึ้นทางชันแบบทางเขาเนี่ยนะฮะผมใช้รอบเครื่องไม่ได้เยอะแต่ว่ามอเตอร์ก็ออกมาช่วยเสริมทำให้ความประหยัดในการเดินทางเนี่ยเพิ่มมากขึ้นชัดเจนครับ
สมรรถนะการขับขี่บอกเลยว่าพละกำลังเหลือเฟือมากๆเสียงเบามาก
เรื่องการเก็บเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารอันนี้ต้องบอกว่าสุดๆนะครับรวมถึงฟังก์ชันอำนวยความสะดวกฟังก์ชันความปลอดภัยต่างๆจัดมาเยอะมากๆช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างเต็มที่เลยครับ
สิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยก็คือความโดดเด่นของเขาคือในเรื่องของเครื่องยนต์ความเป็นไฮบริดของเจ้า เอช หก เอช อี วี โดดเด่นที่สุดละในเรื่องของพละกำลังในเรื่องของแรงบิดอัตราเร่งดีที่สุดในคลาสนี่คือจุดเด่นของเขากล้องมองรอบคันชัดที่สุดในตลาดวันนี้แล้ว
มันจะมีถนนที่เป็นสองเลนสวนเนี่ยเราก็ต้องการรถที่มี performance ตัว เอช หก เนี่ยสามารถตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้แบบหายห่วง
ช่วงล่างเนี่ย มีความ firm มากขึ้นแน่นอนเลยการทำความเร็วสูงในการเข้าโค้งด้วยแล้วก็การยึดเกาะถนนถือว่าทำได้ดีมากๆ
ขับอยู่ในความนิ่งที่พอแล้วเนี่ยเครื่องยนต์กับมอเตอร์เนี่ยเขาทำงานได้นิ่งมากแล้วก็เนียนมาก
จุดเด่นอีกหนึ่งจุดก็คือในเรื่องของ ออปชันที่ให้มาถือว่าดีมากๆนะครับ Adaptive Cruise Control ระบบความปลอดภัยไฮเทคต่างๆ ให้มาครบครันละ
ระบบความปลอดภัยคือทำงานดีเกิน <laughs> ใช้คำว่าดีเกินเลย มันตรวจ detect รอบคัน ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ทุกอย่างก็คือช่วยให้เราปลอดภัยขณะขับขี่นั่นเอง
ผู้หญิงเนี่ยมุมมองการขับขี่รถไซส์ใหญ่ๆเนี่ยชื่นชอบเทคโนโลยีการช่วยขับ Cruise Control นะคะ ซึ่งเปิ้ลเนี่ยตั้งมาเลยระดับความเร็วกฎหมายกำหนด และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดข้างหน้าเขาเบรกรถคันนี้ก็เบรกให้เขาติดไฟแดงคันหน้าออกเราก็เพียงบังคับพวงมาลัยออกได้อย่างง่ายดายมีตัวช่วยตัวนี้ให้ผู้หญิงขับขี่ได้ง่ายขึ้น ชื่นชอบมากๆ
ระบบ Adaptive Cruise Control ที่เป็น All Speed ตัวนี้ดีมาก ตอนรถติดเนี่ยลองใช้สบายมากคือขับไปเรื่อยๆเขาจะจอดเขาจะไปของเขาเรามีหน้าที่จับพวงมาลัยแล้วก็ดูรอบๆตัวให้ปลอดภัยก็พอนะครับ
ระบบความปลอดภัยในการใช้งานจริงเนี่ยเซ็นเซอร์จับได้อย่างรวดเร็ว แล้วสร้างความปลอดภัยได้มากขึ้น ยอดเยี่ยม ไว้ใจได้ครับ ขับมาโดยเส้นทางอย่างนี้ สบายใจจริงๆ
มือใหม่นะครับที่เวลาการจะจอดรถเนี่ยอาจจะทำได้ยากใช่ไหมเขาก็มีระบบจอดให้แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งจอดได้ทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะครับตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเลยทีเดียว
ณวันนี้หลายๆค่ายมองข้ามก็คือในเรื่องของระบบการดูด พอเข้าไปข้างๆรถใหญ่เนี่ยแน่นอนมันจะมีลมดูดอยู่แล้ว แต่ทางฮาวาเขาติดตั้งระบบนี้เข้ามา ก็ถือว่าเป็นการ protect ความปลอดภัยอีกหนึ่งขั้น นอกจาก เอ ดี เอ เอส ที่เกือบ สามสิบ ระบบนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆในกลุ่ม ซี เอส ยู วี ในเมืองไทยตอนนี้ อย่าลืมว่าเขาเป็นรถไฮบริดด้วยนะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ผมขับมาก็ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ว่าถือว่าใช้ได้ครับ
ความคุ้มค่าตรงนี้ก็ต้องมาดูที่แคมเปญแคมเปญใหม่ล่าสุดมานี่แบบเห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน แถมฟรีซ่อมบำรุงด้วย เรียกว่าคุณจ่ายครั้งเดียวใช้กันไปยาวๆ สี่ ปีโดยที่ไม่ต้องพะวงอะไรมาก
ระหว่างรุ่นท็อปกับท็อปนะครับ ต้องบอกว่า HAVAL เอช หก คันนี้มีราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ถูกกว่าและราคาดีกว่าคู่แข่งในตลาดถึง สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีที่มีมาให้รวมถึงสมรรถนะที่มีในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่คุ้มค่าคันหนึ่งใน segment นี้ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราชอบในตัว HAVAL เอช หก ก็คือเรื่องของ Sizing ที่มีขนาดที่มันกว้างใหญ่ แล้วก็ภายในที่เราได้นั่งมานะครับ โอ้โห โอ่โถงสบายมาก
ไม่น่าเชื่อว่าหลังการขายเขามีแบบนี้ครับ ถ้ารถคุณไม่พัง เขามีในเรื่องของค่าแท็กซี่ให้อีก และยิ่งต่างจังหวัดนะ เขาให้ค่าที่พักให้ด้วย น่าสนใจไหมล่ะ เนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องราวของ เอช หก เอส อี วี ที่ผมได้สัมผัสวันนี้ครับ